โอ้โห เพลี้ยแป้งทั้งนั้นเลย มะละกอต้นนี้จะรอดไหมครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ผมปลูกต้นมะละกอต้นหนึ่งเอาไว้ครับ มันเป็นพันธุ์เหลืองกระบี่ครับ พันธุ์เหลืองกระบี่เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ผมชอบมาก เพราะว่ามันออกลูกมาเป็นสีเหลือง เป็นมะละกอที่เป็นไม้ประดับก็ได้ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับ ปรากฏว่ามันมีเพลี้ยแป้งเข้ามาทำลาย ตอนแรกผมก็ดูแล้วบอกว่าโอ้โหไม่เป็นไรเพลี้ยแป้งแค่นี้ เดี๋ยวผมจัดการได้ ผมผัดวันประกันพรุ่งหลายวันเข้าหลายวันเข้า ปรากฏว่าเพลี้ยแป้งลามไปทั้งต้นเลยครับ แล้วก็ไม่มีวิธีการใดที่จะแก้ไขได้เลย แต่พี่ๆเกษตรกรครับไม่ต้องห่วงครับ ผมมีวิธีแบบวิธีที่เด็ดขาดไม่เหมือนใคร วิธีนี้เป็นอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ ไม่อยากจะโชว์ครับ แต่ว่าดูนะครับ ผมดูแล้วผมอดหัวเราะตัวเองไม่ได้ ปล่อยเวลาไปหลายวันครับ เพราะว่าผมผัดวันประกันพรุ่งนั่นเอง จากที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยครับลามจนว่ามันใบเนี่ยแห้งเหี่ยวไปเลย เหลือแต่ที่เป็นต้นแบบนี้แบบนี้เลยจริงๆครับ มาดูครับว่าวิธีการที่ผมจะจัดการกับต้นมะละกอที่มันโดนเพลี้ยแป้งแบบนี้ ผมจะจัดการยังไง ผมใช้มีดครับ นี่เลยครับ ตัดเลยครับ ตัดให้ขาดไปเลย นี่แบบนี้ถือว่าโหดกันจริงๆ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยนะครับ หุ้มเอาไว้แบบนี้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ที่ผมทำแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้ฝนน้ำฝนนะครับ มันเข้าไปเกาะอยู่ที่ตรงนี้ มันเข้าไปติดอยู่ที่ตรงนี้ ถ้ามันไปติดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะทำให้มันเน่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยเนี่ยครับ ปิดบังน้ำฝนเอาไว้ อันนี้ต้องไปเผาทิ้งแล้วครับ เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันครับ 21 วันผ่านไปอยากจะให้ทุกท่านได้ชมครับ โอ้โห นี่เลยดูนะครับ ดูนะครับ นี่เลยครับ แตกกิ่งยอดขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นยอดมาแล้วครับ นี่เลย สุดยอดเลยครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เลย วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่แก้ไขแบบง่ายๆนะครับสำหรับการที่เพลี้ยแป้งกัดกินต้นมะละกอเสียหายจนหมดเลย เราสามารถที่จะทำสาวแบบนี้ได้ครับ อย่าปล่อยให้เพลี้ยแป้งมันลุกลามมาจนถึงที่สุด จึงจะใช้วิธีนี้เราควรที่จะป้องกันแล้วก็กำจัดเมื่อมันกัดกินต้นมะละกอเพียงเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ สามารถที่จะกำจัดได้เลย อย่าผลัดวันประกันพรุ่งเหมือนกับผมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ